บุญผมคงหมดแล้วปีนี้นั่นเปิดฟรีได้เปิดฟรีได้ทำไมมีแต่คนเปิดฟรีได้เต็มเลยมาได้แล้ว
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแพ็คใหม่วันจันทร์ Epic บาร์เซโลนาโรมาริโอ โรนัลคูมันแล้วก็เป๊ปกวาดิโอล่านะครับผมเปิดตามล่ากันหรือเปล่าฮะแต่ก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าผมเชื่อว่าแพ็คบาร์เซโลนาเนี่ยต้องเปิดทุกคนอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันมีเปิดฟรี แต่สำหรับคนที่จะเปิดตามล่าแบบเอามาเป็นตัวหลักหรือว่าเปิดตามล่าให้ได้แน่นอนเนี่ยอาจจะมีจำนวนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราก็บาดเจ็บมากับแพ็คก่อนหน้านี้นะครับผมแพ็คสลาตันแพ็คก่อนหน้านี้นะปาตินี่ตอตติเปิดกันหรือเปล่านี่แพ็คนี้ย้อนหลังให้ดูนิดนึงนะครับผมเปเป้ปอประมุกเปิดกันหรือเปล่าไอดีนี้เปิดนะฮะแล้วก็มีย้อนกลับไปฟิลิปลามนี่ไปแพ็ควานเดอร์ซานะครับผมเปิดกันหรือเปล่านี่ย้อนกลับไปย้อนให้ดูอดีตนะครับผมที่ผ่านมาเราทำอะไรกันลงไปนะครับหลุยส์ซัวเรสเปิดกันหรือเปล่านี่ไอดีนี้ก็เปิดมาแล้วนะครับพาเวนเนตเป็ดนะฮะย้อนกลับไปย้อนกลับไปตูเล่อินเนสตาซิโก้ย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนกลับไปลิโอเฟอร์ดินานด์ครับผมแล้วก็ตัดภาพมาปัจจุบันนะครับ Epic บาร์เซโลนาบางคนคิดไปถึงอนาคตเลยนะครับเพราะว่าจะมีแพ็คอะไรมาบางคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่อยู่ในช่วงของการ cool down รอคอยรอวันพฤหัสบดีนะฮะรอวันพฤหัสบดีก็จะรู้ว่าแพ็ควันจันทร์หน้าเป็นแพ็คอะไรพฤหัสบดีจะเป็นแพ็คอะไรนะครับผมทำให้เป็นการตัดสินใจเพื่อจะ ดูว่าท่าทีในอนาคตของเรานะครับผมแต่บางทีมันก็กลายเป็นว่ารอกันไปรอกันไปเหมือนกับคุณรอ iPhone อ่ะคุณมี iPhone รุ่นนี้อยู่นะครับผมเดี๋ยวปีหน้าก็ออกรุ่นใหม่เดี๋ยวปีนู้นก็ออกรุ่นใหม่สรุปคือไม่ได้ซื้อใหม่สักทีนึง <laughs> อยู่กับปัจจุบันสนุกไปกับปัจจุบันครับวันนี้ได้รับภารกิจจากคุณบิวนะครับผมจัดให้ผมหน่อยทั้ง3ตัวนะครับโรมาริโอโรนัลคูมันและก็เป๊ปกวาดิโอล่าทองใน iOS จัดไปนะครับผมดูซิว่าเราจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับผมไปเปิดฟรีก่อนเลยเปิดหัวครับผมไม่ใช่เปิดฟรีได้ขึ้นมานะเปิดฟรีได้ขึ้นมานะตุ้ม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  อะไร โหลดนาน แหมนึกว่าจะเป็นโรมาริโอ เบอร์9สีขาวครับผมพอลกอสลาอูกาเซียไปเริ่มต้นครับผมงบประมาณ 14,000 นะครับถ้าเอาทั้ง3ตัวครบแน่นอนนะครับแต่ประเด็นคือเราจะไปลึกหรือไม่ลึกนะครับเพราะฉะนั้นมาเราต้องอยู่ในมาตรฐานของเราที่ผ่านมานะครับมาตรฐานคืออะไรฮะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคนแซวว่ามาตรฐานของพี่คือเกลือไม่ใช่เหรอ What? ไม่ใช่ประมาณสัก50ตัวได้3ตัวนี่คือถือว่ามาตรฐานดีมากแต่ถ้าเกิดกรณีที่เป๊ปออกสุดท้ายนะครับเราอาจจะหยุดก่อนก็ได้นะสมมุติว่าเราได้โรมาริโอกับโคมันก่อนเนี่ยก็อาจจะหยุดก่อนก็ได้นะครับผมไปอยู่ที่จุ่มแรกนี่แหละครับผมมันเป็นเส้นทางเดินว่าเราจะไปต่อยังไงต่อนะครับจุ่มแรกไป แตกเลย2ตัวจบกลับบ้านเลยตุ้ม เฮ้ยยืนอยู่8ตัวปะวะ8หรือ9ออก9 9แบบนี้ก็รู้เรื่องฮะไฮไลท์ เฮ้ยนี่มันหมอนทองวิทยานี่หว่า <laughs> เสื้อเขียว <laughs> สปอร์ติ้งโอเค เรียบร้อยอ่ะถ้าเกิดจุ่มแรกแตกอะครับจุ่มต่อไปมีสิทธิ์หนาวมีสิทธิ์ไปไกลกว่าจะแตกจุ่มที่2นะครับผมตามสถิติที่ผ่านมาของเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดบวกนะครับจุ่มแรกยังไม่แตกก็แสดงว่าโอเควันนี้เราน่าจะดวงดี <laughs> โอเค <laughs> พูดไปเรื่อยนะฮะพูดเป็นต่อยหอยไปเรื่อยนะครับผมไป cancel 3 1 2 3ขอ2ตัวกอดคอกันมาเลยจ้า อันนี้เกลือใช่ไหม ใจคอไม่ดีนะเว้ยใจคอมี ได้ตัวนี้อีกแล้วอ่ะคลิปที่แล้วผมเปิดเองก็ได้ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวมีอะไรให้ล้างเกลือป่ะวะมีแพ็คไหนมีอะไรให้ล้างเกลือป่ะลาองลาอูมีล้างเกลือนิดนึงเราล้างเกลือไปแล้วคลิปที่แล้วนะคลิปนี้เราต้องไม่เกลือแล้วนะจุ่มต่อไปเราต้องได้สักตัวหนึ่งละ มีลาอูให้เปิดครับไป ล้างเกลือไป1ดอกโอเคแล้วก็รีบเปิดเลยฮะไอฟิลไป ขอ1ตัวแรกก่อนมาเลย GK ทำไมมันต้องย่องมาด้วยวะทำไมไม่ต้องแบบว่า มีลักษณะการเดินแบบอื่นมาด้วยวะ แบบค่อยๆวิ่งถอยหลังหรือว่าวิ่งออกข้างออกซ้ายออกขวาเล่นกับคนดูเล่นกับกล้องหน่อยๆนะไม่ชอบให้มันย่องเลยอ่ะหรือไม่ก็วิ่งมาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ นะแล้วก็มาแบบมันย่องออกมาก่อนแล้วมาสไลด์เข่าทีหลังเนี่ยนะไม่สวยเลยอะฮะแต่ background แพ็คต่างกันไปนะฮะนี่ background แพ็คเฮ้ยมันเป็นประตูลงสนามของสนามคัมป์นูป่ะวะใครเป็นแฟนบาซ่าบอกหน่อยนะเนี่ยภาพพื้นหลังของแพ็คบาซ่าเนี่ยเป็นประตูลงสนามของคัมป์นูใช่ปะ อันนี้คือ3จุ่มผ่านไปแล้วนะครับยังไม่แตกสักตัวหนึ่งเลยท่าทางเริ่มตุตุแล้วนะฮะเริ่มตุตุแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่เอานะครับเอาจริงแล้วนะเปิดข้างนอกดีกว่ารู้สึกจะดวงดีกว่าเปิดข้างนอกครับนี่แหละฮะชื่อแพ็คว่า LDM Team ครับไป ไม่ต้องกดค้างแล้วไม่ต้อง3วิแล้วอยู่ที่ดวงโชคชะตาฟ้าลิขิต Destiny มาแล้วเฮ้ย2ตัวว่ะ อ๋อ2ตัวตัวนี้ตัวหลอกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหลอกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวจริงผมนึกว่ามา2ตัว ตัวนี้หลอกตัวหนึ่งนะครับของโรมาริโอนะครับ เกิดอะไรขึ้นท้องฟ้าปั่นป่วนหน่อยตายดิพักพวก โอ้โหเป๊ป <laughs> อ๋อเป๊ปคุง <laughs> เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดได้เป๊ปตัวสุดท้ายเนี่ยอาจจะพักนะครับอาจจะพอนะฮะเป๊ปกลัวเราไม่เปิดเขานะครับเขาก็เลยออกเลยตั้งแต่แรกนะครับผม เป๊ปกวาดิโอล่า ให้ตายดิวะเป๊ปมาแล้วหนึ่งฮะเปิดไปแล้ว4จุ่มนะครับผมนะฮะไหมบอกแล้วว่าเปิดข้างนอกรู้สึกจะดวงดีกว่านะฮะเปิดข้างนอกดีกว่าเปิดข้างนอกนะครับเปิดข้างนอกนะครับแล้วไม่ต้องกดค้างกดสูตรกดไลน์นะฮะไปเลยครับไป มาอีกตัวหนึ่งตัวที่2 ย่องออกมาแบบนี้ กาว่า กาย่าไม่ใช่กาว่า <laughs> โอ้โห standard ล้วนๆดีแล้วล่ะ standard ล้วนๆแล้วดีแล้วเดี๋ยวพอ epic มามันจะได้ epic ล้วนๆนะครับผมเหลืออีกแค่2ตัวเท่านั้นแล้วเป็น2ตัวหลักนะครับตอนนี้เปิดไปแล้ว5ครั้ง5จุ่มนะครับ1ใน3ได้มา1ตัวถ้าคิดบวกก็คือมาตรฐาน50ตัวได้1 <laughs> คิดมาตรฐานตลอดเราต้องไม่มาตรฐานเราต้องดีกว่ามาตรฐานครับผมเราต้องสูงกว่ามาตรฐานครับ มือทองเรากลับมาแล้วตั้งแต่แพ็ค อะไรนะแพ็คเฟอร์ดินานด์ใช่ไหม ปล่อยให้หลอกปล่อยให้หลงปล่อยให้หลอกปล่อยให้งงงวยแล้วก็กดไป มาได้แล้วครับรอบนี้ โอ้โหไม่ชอบมันเดินออกมาเลยว่ะ มันเหมือนกวนอะ <laughs> กวนโอ้ยเราอะ เปลี่ยนสีมั้ยไม่เปลี่ยน เฮ้ย งานมาแล้ว ต่ำกว่า100นะครับตอนนี้90ตัวไอ้เปิดฟรีเราไม่นับนะถือว่าปัดเศษไป90ตัวตอนนี้90ตัวคือเปิดไปแล้ว6ครั้งนะครับตอนแรกบอกว่าถ้าเรามาตรฐานคือถ้าได้3ตัวเนี่ยจะต้องไม่เหลือ น้อยกว่า50ตัวก็คือเปิดไป10ครั้งนะครับเปิดไป10จุ่มเนี่ยเราควรจะได้3ตัวนะครับอันนี้คือมาตรฐานนะครับแต่ถ้าดีกว่านั้นจะดีมากนะครับถ้าเราคิดว่าเราจะได้ตั้งแต่จุ่มแรก2จุ่มแรกนะครับผมมันมีโอกาสไหมมีแต่มันน้อยนะครับผมคนที่เขามาแสดงตัวหรือว่าคนที่เขามาโอ้อวด <laughs> คนที่เขามาโพสต์บอกเนี่ยเพราะว่าเขาดวงดีไงถ้าใครเกลือนะก็จะมีมาบอกว่าบอกข้างล่างๆเลยแบบว่านี่มืดไปหมดเลยนะครับผมท้องฟ้าปั่นป่วนดำไปหมดเลยนะฮะถึงจะมาโพสต์บอกนะครับเราต้องดูมาตรฐานด้วยผมอยากเห็นสถิติทั้งหมดว่าคนเปิดเท่าไหร่มันยังไงนะคนเปิดไปเท่าไหร่แต่ถ้าแบบนี้เขาไม่ออกมาเกมคงไม่บอกหรอกเพราะว่ามันมีผลต่อจิตวิทยาในการเลือกที่จะเปิดหรือไม่เปิดเนาะปล่อยให้เรางงงวยไปกับพะวงแบบนี้แหละครับผมเนาะ ถ้าเอาขึ้นสถิติมาว่าแพ็คนี้คนเปิดไปเท่าไหร่ โอกาสได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยจะทำให้คนตัดสินใจยากนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เรารู้หรอกครับดีที่สุดนะฮะไป มาได้แล้วครับผม มาได้แล้วโอ้ยแหกปากมาได้แล้ว โอ้ย ท่าทางไม่ดีแล้วตอนนี้เราต้องกู้ศักดิ์ศรีของเราคืนมาครับต้องไม่ต่ำกว่า50ตัวต้องไม่ต่ำกว่า50ตัวท่องไว้ผมใช้เสียงมากแล้วไอใช้เสียงมากแหกปากมากแล้วไอคันคอนะยังไม่หายดีนะฮะโอ้ยแต่อารมณ์มันพาไปเดี๋ยวเบาเสียงลงนิดนึงลดเสียงลงนิดนึงนะครับผมลดเดซิเบลลงนิดนึง <coughs> รวบรวมลมปราณครับ ตั้งสติใจเย็นๆรวบรวมสมาธิเพ่งเล็งไปที่ตัวเลข900เพ่งเล็งไปที่สายตาของเราโรมาริโอและโรนัลคูมันครับ มาหาเราทันที เกลือ เกลือ รอบนี้เกลือ ผมต้องลดเสียงลงนิดนึงเพราะว่าไอเป็นชุดเลยเมื่อกี้ อ่ะโอเค69ตัวก็ปัดเศษไปเหลือ70ตัวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าที่เราตั้งไว้เนี่ยเรามีโอกาสอีก2ครั้งนะครับก็คือไม่ต่ำกว่า50ตัวเราถึงจะได้เรียกว่ามาตรฐานมั้งนะครับสำหรับผมนะแต่มาตรฐานของบางคนไม่เหมือนกันนะบางคนว่าสัก50ตัว60ตัว5จุ่ม6จุ่มได้3ตัวอะไรเงี้ยโอเคนะครับไปแต่สำหรับผมนะรอบนี้คนมาได้ละมาพร้อมกัน2ตัวเลยนะมาพร้อมกัน2ตัวเลยครับ ลดเสียงลงนิดนึงครับลดเสียงลงนิดนึงครับ มา เฮ้ย เริ่มเครียดแล้ว ท่าทางไม่ดีแล้วทุกคนเอ๋ย59ตัวก็คือ60ตัวถ้าตามมาตรฐานที่เราตั้งไว้จุ่มต่อไปจะเป็นจุ่มสุดท้ายที่อยู่ในมาตรฐานของพี่คือนี่คือลึกเลยนะพี่ใช่ครับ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 3รอบนะครับผมใช่ครับมันลึกแล้วนะฮะใช่ครับมันลึกแล้วเรารู้ตัวดีนะครับแต่เราเอามาตรฐานสากลนะฮะสำหรับคนที่เปิดทั่วๆไปพี่พูดอะไรเยอะแยะครับผมทำใจอยู่ฮะทำใจอยู่ก่อนที่จะเปิดจุ่มต่อไปครับจุ่มนี้ขอ2ตัวเลยนะครับได้ไหมฮะกำลังดีเอ้ยไม่ดีแล้วกำลังไม่ดีขอ2ตัวเลยครับ ตั้งใจหลับตาเลยแล้วกันไปผมไม่ได้ยินเสียงนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เห็นหน้าจอตัวเองเป็นสีชมพู เพราะว่าผมอาจจะเบลอร์ <laughs> โอ้ย อารมณ์เปลี่ยนเลยอ่ะเปิดคลิปมาอีกอารมณ์หนึ่งตอนนี้อารมณ์เปลี่ยนเลยอ่ะโอ้อันนี้ลึกแล้วครับอันนี้ลึกแล้ว100ตัวแล้วครับเหลือ49ตัวในตู้เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะหาแนวร่วมก่อนนี่ไงหาแนวร่วมก่อนเป็นยังไงบ้างครับ11จุ่มออก2 1จุ่มหรือ11จุ่มแพ็คโอ้โหนี่เปิดฟรีได้เปิด100ได้โอ้โหเฮ้ยทำไมมีแต่คนดวงดีวะทำไมมีแต่คนดวงดีของฟรีมีอยู่จริงบุญผมคงหมดแล้วปีนี้นั่นเปิดฟรีได้เปิดฟรีได้ทำไมมีแต่คนเปิดฟรีได้เต็มเลยโอ้โห ให้ตายที่ส่วนใหญ่ที่เปิดได้กันก็จะเปิดฟรีกันนะ กำลังหาคนเหมาตู้อยู่ครับมีใครเหมาตู้แสดงตัวหน่อยได้ไหม ไม่มีหรอกครับมีแต่พี่เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเนี่ยผมว่าต้องมีนี่ ได้มา3ตัวเหลือ91อุ้ยนี่เขาดีกว่าเราเยอะ <laughs> นี่เขาดีกว่าเราเยอะ ตัดภาพมาที่เรายอมรับว่าดวงไม่ดีแต่ผมเชื่อว่าคนที่รอเปิดเพื่อหลังจากวันพฤหัสก็มีนะอย่างที่บอกแหละรอแพ็ควันพฤหัสแล้วก็วันจันทร์นะครับผมแต่ว่าวันนี้เรามาตรงนี้แล้วนะครับ ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว กดดันเลยตอนนี้ ไป ขอ2ตัว จบเลย โอ้โหไฮไลท์มาอีกแล้ว เราจะเป็นคนแรกที่ เหมาตู้ปะวะ ใครเหมาตู้มาแสดงตัวด้วยเด้อ ในคอมเมนต์นะหรือว่าใครรอเปิดแพ็ควัน รอพฤหัสแล้วค่อยเปิดหรือใครข้ามแพ็คนี้ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับตอนนี้เหลือ39ตัวในตู้แล้ว2ตัวหลักยังไม่ออกตอนแรกบอกว่าถ้า โรมาริโอคูมันออกไวนะครับผมแล้วก็จะหยุดไวเป๊ปดันออกมาก่อนเลย โอ้โห มาจุ่มต่อไปขอ2ตัวกอดคอกันออกมานะครับ กอดคอกันออกมานะกอดคอกันออกมา2ตัวจริงด้วย โอ้โหแต่ตัวหลอก ตัวนี้แม่งตัวหลอกว่ะ คาบาคาว standard ตัวหลอกโอ้ เฮ้ยมาอีก1ตัวมันมี8ตัวครับ โรมาริโอ เฮือ เฮือ เหลือคูมันอีกตัวหนึ่ง บอกให้มาพร้อมกัน2ตัว29ตัวในตู้โอ้ โหใจแข็งซะเหลือเกินโรนัลคูมันครั้งต่อไปนายควรมาได้แล้วครับผมมาได้แล้ว โอ้โหไฮไลท์ตัวสุดท้าย อ้าวคูมันนี่หว่าโอ้ หน้าคล้ายๆผมไหมโอ้โห เอ้ยเหลือ10 20ตัวในตู้อ่ะปัดเศษก็ลึกแหละลึกนะฮะลึกลึกลึกนะเหลือ20ตัวเหลือ 2,300 ทองนะครับ นี่คือกาชาครับสวัสดีเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว <laughs> ใครเปิดหรือไม่เปิดนะฮะหรือว่าใครข้ามหรือไม่ข้ามนะครับผมแพ็คนี้ยังไงนะฮะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนการรีวิวเดี๋ยวจัดให้นะครับผมเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับโอเคฮะขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมนะครับใครที่เกลือก็ไม่ต้องเครียดนะครับผมก็ยังมีคนที่เกลือกว่าคุณอีกเยอะนะครับผมในโลกนี้นะฮะนอกจากผมแล้วผมเชื่อว่ายังต้องมีอีกเยอะนะครับผมเนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.